มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวแม่มดแห่งความมืดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะคะว่าชีจะจึ้งแค่ไหนนะคะ ถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill อันยืดยาวนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย บรรทัดก่อนนะคะ ก็ ห้วงลึกไร้ที่สิ้นสุด จะทำให้ศัตรูรอบบริเวณทั้งหมด ตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ทั้งหมดเลยเหรอ แล้วเพิ่ม cool time พร้อมกับดูดซับพลังชีวิต ของเป้าหมายที่อยู่ในขอบเขต ส่วนพลังชีวิตที่ไม่ถูกถอดถอนไป ก็จะกลายมาเป็นโล่พลังชีวิต ตรวนห้วงลึกจะทำลายโล่พลังชีวิตทั่วไป ในกรณีที่เป้าหมายเป็นคุกกี้ และทำให้ตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถสร้างโล่พลังชีวิตทั่วไปได้ เป้าหมายอื่นๆ จะถูกทำให้ตกอยู่ในสถานะ stun อ๋อโอเค แปลว่าตัวที่โดน stun ได้เนี่ยแค่ monster นะคะ แต่ว่าห้วงลึกเนี่ยแค่ทำให้ขยับไม่ได้ แต่ถ้าขยับไม่ได้นี่ก็แปลว่าอีพวกตัวที่มันกด skill หลบๆได้นี่ก็น่าจะหลบได้ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ได้ติด stun เนาะ อันนี้ไม่รู้นะคะ หลังจากนั้นพลังเวทก็จะถูกดูดซับไปยังห้วงลึก แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด อีกทั้งยังทำให้บาดเจ็บ แล้วก็สร้างความเสียหายครั้งสุดท้าย พร้อมทำให้เป้าหมายบางส่วนกลายเป็นผลงานที่ล้มเหลวด้วย ซึ่งห้วงลึกก็จะมอบคำสาปของแม่มดแห่งความมืดให้ในทุกครั้งที่เกิดความเสียหาย โอ้เดี๋ยวนะ คือมันเยอะมากเลยอะมอบผลงานที่ล้มเหลวให้หนึ่งในศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด ในบรรดาคุกกี้ระดับ Legend Ancient Dragon Beast และ Super Epic โดยจะไม่สามารถยกเลิก หรือถอดถอน debuff ภูมิคุ้มกัน แล้วก็ป้องกันสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เดี๋ยวนะ คือมันเป็น debuff ให้กับพวกตัวระดับพวกนี้ โดยที่ ไม่สามารถกันได้หรือลบได้นะคะ อีกทั้งยังไม่ได้รับผลกระทบจากการลด debuff ด้วย อ่ะ ใส่ท็อปปิ้งลด debuff ก็ไม่ช่วยด้วย คือแรงเกินนะคะ ส่วนคุกกี้ที่มีระดับต่ำกว่า Epic จะกลายเป็นผลงานที่ล้มเหลว โดยไม่มีเงื่อนไขอันใด และเป้าหมายนอกเหนือจากนั้น จะถูกทำให้ตกอยู่ในสถานะ stun ผลงานที่ล้มเหลวจะร่วมรับความเสียหายบางส่วน ที่คุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้รับ และช่วยฟื้นฟูคุกกี้แม่มดแห่งความมืด เมื่อตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้อ่ะก็คือจะเป็น debuff ที่ใส่ให้อีกฝั่งหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งก็จะรับ damage แทนเราด้วยนะคะ แล้วก็จะ heal ให้เราด้วย ไอ้ตุ๊กตาทำคุณไสยอะเหมือนชีทำแบบนั้นเลย ให้แบบตุ๊กตารับ damage แทนชีอะไรอย่างงี้นะคะ เมื่อใช้ skill และศัตรูเพื่อนร่วมทีม ตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ คุกกี้แม่มดแห่งความมืดจะดึงพลังเวทออกมา แล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลดทอนความเสียหาย ตามสัดส่วนของพลังเวทที่ถูกดึงออกมา เมื่อซ้อนทับจนถึงปริมาณที่กำหนดก็จะเข้าสู่สถานะปลดปล่อยพลังเวท ซึ่งในตอนนั้นจะสามารถคืนชีพได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยจะมีการเพิ่มความเสียหายของปฐมบทแห่งจุดจบ และการโจมตีปกติของแม่มดแห่งความมืด อีกทั้งยังจะปล่อยความมืดมิด เพื่อโจมตีศัตรูในทุกช่วงเวลาที่กำหนด ยิ่งเพื่อนตายเยอะชีก็ยิ่งเก่งขึ้น แล้วก็จะมีท่าเยอะขึ้นนะคะ แล้วคุณสมบัติจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเมื่อปลดปล่อยพลังเวทด้วย อ่ะก็คือยิ่งกด skill ชีก็ยิ่งเก่งขึ้น พอเพื่อนชีตุยเนี่ยชีกด skill บ่อยๆเนี่ยชีก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ ว่างั้นสำหรับคุกกี้แม่มดแห่งความมืดนั้น จะมีการเพิ่มการลด cool time ตามสัดส่วนไอ้ตรงนี้คือฉันไปคำนวณมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอ่านละ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังนะคะ ที่ควรจะอ่านคือตรงนี้ อีกทั้งยังจะเข้าสู่สถานะที่มีภูมิคุ้มกันต่อ debuff ชั่วขณะเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น ก็คือชีจะไม่โดนอะไรเลยนะคะ ตอนแบบเริ่ม fight นะคะ อันนี้จะเป็น damage นะคะ แล้วก็เป็น debuff ด้วย เพราะว่าชีจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะ cool time ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ชีจะออกช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ของแม่มดความมืดนะ เราก็จะมีการบล็อกโล่พลังชีวิตด้วย อีกฝั่งหนึ่งห้ามสร้างโล่ แล้วถ้าเป็น monster เนี่ยก็จะ stun ด้วยนะคะ อื่นๆเท่านั้นนะ ไม่ stun คุกกี้นะ โล่พลังชีวิตแห่งห้วงลึก เอาเป็นว่าชีจะดูดพลังชีวิตของอีกฝั่งหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นโล่ให้ตัวเอง คือโล่สีแดงๆนะคะ นั่นแหละตอนกด skill นะคะ ก็คือชีจะมีโล่กัน damage ให้ตัวเองด้วย มีการทำบาดเจ็บด้วยนะคะ ก็คือ max เอช พี เนี่ยจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จำกัดการบาดเจ็บที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับว่าคุกกี้ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีเลือดสูงสุดแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เพียววานิลามาช่วยเนี่ยก็น่าจะดีปะ เพราะว่าเพียวเนี่ยมันล้างบาดเจ็บได้ นี่นะคะ มีการแชร์ความเจ็บปวดนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นาโนนี่ ชีจะใส่ให้กับพวกตัวระดับสูงๆก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าตัวที่เป็นต่ำกว่า epic เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นผลงานที่ล้มเหลวเลยก็ไม่รู้เนาะ คือชีมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนะคะ ได้สูงสุด สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเป็นว่าชีมีคืนชีพให้ตัวเอง แล้วพอคืนชีพมาปุ๊บเนี่ยชีก็จะทำ damage ด้วย เกิดมาปุ๊บพร้อมกด skill แล้วก็จะมี รอบการทำงาน สิบ วิปลดปล่อยความมืด นี่จะมี damage อีกแล้ว ลด debuff สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีลดความเสียหายให้ด้วย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบ เพิ่มพลังชีวิต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดทอนความเสียหาย ยี่สิบแปดจุดห้า คือชีเกิดมาเฉยๆชีก็มีตรงนี้แล้วนะคะ จะมีเพิ่มความเสียหายโกลาหล สิบ วิ ลดพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่ได้รับความเสียหายจาก skill อ่าโอเค พอชีกด skill เนี่ย จะมี debuff ตรงนี้อีกนะคะ แปลว่าถ้าชีกด skill เนี่ย ชีก็จะได้ลดทอนความเสียหายตรงนี้อีกใช่ไหม ซ้อนทับหนึ่งอันเนี่ย เจ้าแห่งพลังเวท เพิ่มลด cool time อ่ะตรงนี้เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังนะคะ คือแบบว่าแม่มดความมืดเนี่ย ถ้าเรา build cool time อ่ะชีจะได้พลังโจมตี ถ้าเราบิวพลังโจมตีชีจะได้ cool time อ่ะค่อยๆไปนะคะ แล้ว max สูงสุดเนี่ย ของการทำพลังโจมตีเนี่ย คือต้องทำพลังโจมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราถึงจะได้ cool time สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเขามีบอกอีกว่าเราต้องทำ cool time สูงสุด สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะได้พลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ พลังโจมตีตรงนี้นะคะ เข้ามาเช็คใน Arena หรืออะไรก็ได้นะคะ ไปที่ท็อปปิ้งเนี่ย เอฟเฟกต์ติดตั้งเนี่ย พลังโจมตีตรงเนี้ยต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว cool time ตรงเนี้ยต้อง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราถึงจะได้ผลประโยชน์ของความสามารถจาก skill ของแม่มดความมืดเมื่อกี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็คือ พลังโจมตี หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ แล้วออฟรองเนี่ยต้องเป็น cool time ติดพลังโจมตีนะคะ อีกออฟหนึ่งจะเป็นลดความเสียหายหรืออะไรก็ได้ แต่ในท็อปปิ้งหนึ่งอันเนี่ยต้องมี cool time กับพลังโจมตีนะคะ ในส่วนของทาร์ท็อปปิ้งเนี่ยดิฉันก็ใช้เป็นพลังโจมตี ผลที่ได้นะคะจากการทำทาท็อปปิ้งโจมตี แล้วก็ท็อปปิ้งสี่อันตรงนี้เป็นโจมตี แล้วก็ cool time หนึ่งอันเนี่ย มันเลยทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วจะได้แม่มดแห่งความมืดที่จึ้งที่สุดนะ ระหว่างแม่มดแห่งความมืดกับ Eternal Sugar ใครจะอยู่ใครจะไป
อย่าหวังว่าข้าจะใจกว้างล่ะ
เน่ เดี๋ยวฉันจะเอาไปตีกับเซลิลี่ด้วยนะคะ แต่ว่าแม่มดความมืดอะชีดูเป็นตัวละครที่เก็บ stack อะ
มันจบ
อันนี้นี่นี่กด skill แล้ว มันจบแล้ว นี่ debuff แบบช่ำวิเกือบตุยอยู่นะ เกือบตุยอยู่นะ ระหว่างร่างร้ายกับร่างดีนะคะ ฟ้าแหวนเพชร
จงเพลิดเพลินกับความสุขที่เหลืออีกไม่มาก
ใครจะอยู่ใครจะไป อันนี้คือแหวนเพชร อันนี้คือฟ้านะฝั่งนู้นคือฟ้า วันนี้จะไปตบอีฟ้า ปึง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 เฮ้ยชีหนามากเลยอ่ะ เฮ้ยชีหนามากชีหนามาก ตายแน่ เฮ้ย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  มันจบแล้วมันจบแล้ว เออเออ ดูดพลังชีวิตมันมา อุ้ย เจลินลี่นะคะชนะวะ กรรมการเอิง เนี่ยอย่างที่บอกเลยนะคะคือแบบแม่มดความมืดอะชีเป็นตัวเก็บ stack นะตัวที่มัน burst damage ได้แรงๆก่อนอะมันก็จะชนะไปเลยนะเออลืมบอกไปนะแม่มดความมืดใช้เป็น perk นะเพราะว่าเราเอาไว้ตี arena นะคะชีดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ เอามาเริ่มเริ่มเริ่ม เพิ่มความเร็วนิดนึง เฮ้ยนี่นี่ชีแปะ debuff ช่ำแล้ว มาตัวแม่ตัวแม่ เออเออเออ ไป debuff ช่ำไป debuff ช่ำ นี่ แดงฉานเลย การที่แบบ มันเล่นเป็นทีมเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนกว่านะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยตัวแม่จึงมาก คือชีฟื้นได้แล้วนะ แต่ชีไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอ่ะ เออ ชีไม่ได้ใช้ชุบชีวิตด้วยซ้ำอ่ะ แล้ว damage ชีเยอะสุดอะ oh my god ตัวแม่มากแปลว่าอีหวานตุบแล้วใช่ไหมคะเนี่ยแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยต่างจาก meta เดิมสักเท่าไหร่นะมันแค่เปลี่ยนเอา Eternal Sugar ออกไปอะ อะไรประมาณนั้นปะ เหมือนเดิมเลยอะ เดี๋ยวลองดูก่อน ว่าจะยังไง ถ้ารอบนี้ชนะก็คือเหมือนเดิมเลย เหมือนก่อนหน้านี้ที่ฉันแนะนำเลย ว่าเยติชนะเมโล แปลกๆปะ มันแปลกๆปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมโลชนะเยติ <laughs> อืมต้องได้เหอะ นะธนูอยู่เถอะ อุตส่าห์ทำ carry มาขนาดนี้ อีนักธนูยิงเออ เดี๋ยวมึนหัวเดี๋ยวอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ขนาดเยติยังแบบโดนธาตุโกลาหลได้อ่ะ คิดดูละกันเดี๋ยวจะลองอีกรอบหนึ่งก็ได้สมบัติแบบเก่า แต่ที่ลองไปก่อนหน้านี้เราก็สู้ไม่ได้นะทีมนักธนูน่ะ ไม่ได้เลยอ่ะนักธนูคือตายเลยอ่ะ ชีไม่สามารถแบบออก skill ได้เลยอ่ะ ชียิงไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ ดูสิ คือมันตุ๊บเลยอ่ะ แล้วทุกคนคือมึนหัวหมดคืออะไรเอ่ย คุณน้อง เยติยังมึนหัวได้เลย กรรมการอึ้งเดี๋ยวเราจะตี arena จริงแล้วก็ไปดูว่าเราแพ้ใครบ้างแต่ตอนนี้ฉันยังไม่แพ้นะคะ ฉันแพ้ยัง ยัง
โชคชะตาได้บอก
คือแม่มดฉันมันจึ้งเกินไง อ่ะฉันแพ้ยัง ยัง จะแพ้ตอนไหน
ชนะอีกแล้วเหรอเนี่ย
มันไม่ค่อยมีใครแบบใช้แม่มดความมืดด้วย เพราะว่ามันแบบ day one ไง
A few moments later.
เฮ้ยฉันแพ้แล้วฉันแพ้อะไรฉันแพ้อะไร อ๋อฉันแพ้ top serve ว่ะอันนี้ฉันจัดเหมือนเขาเลยนะ เป๊ะเลย นะคะ มาดูว่าเป็นเพราะว่าพลังดาวเยอะ หรือเป็นเพราะว่ามันแก้ทางได้จริงๆนะคะ ฉันว่าเขาน่าจะดาวเยอะอ่ะ อ่ะลองดูก่อน อ่ะ Eternal Eternal อืมอ่ะยังไง ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม เหมือนจะได้เลยอ่ะ พอยได้ ทีมแบบเก่าเอาไปก้า ทีมแบบเก่าชนะแบบใหม่แล้วถ้าเกิดว่าแม่มดฉันมันใช้เป็นหีบล่ะหีบปะทะหีบอะแต่ว่า Eternal ปะทะกับแม่มดแทนอะ
ผู้เสื่อมเสียไม่สมควรได้รับความช่วยเหลือ
เออ แบบเนี้ยมันจะแฟร์กว่าปะ ก็คือใช้หีบเหมือนกันอะถ้าเกิดว่า Eternal ตายเนี่ยก็คือจบอยู่ดีนะคะสรุปแค่เปลี่ยนเป็นหีบ อ่ะมาดูว่าจะสรุปไหม อาจจะสรุปไหมหรือว่ายังไง ได้สรุปไหม ยังไงคะ อ่ะสรุป อ่ะสรุป อ่ะสรุปหรือยังสรุปหรือยังอืม ก็แค่ เปลี่ยนจาก นกหวีดเป็นหีบก็คือสรุป อีหวานก็ตุบเหมือนเดิมจบแค่นั้นแหละแม่มดความมืดตอนนี้คือเป็ดหีบชนะเลิศจบ จริงไหมไปเรื่อยๆ เป็ดหีบชนะเลิศ เนี่ย ไปเลย
โชคชะตาได้บอกผลของมันแล้ว
เล่นไปเรื่อยๆพอละไม่คิดทีมละ แต่ที่ฉันลองเทสดูนะคะ เป็ดหีบนาฬิกาจึง นะคะ
เริ่มเดินทางอีก
แล้วมีเซลิลี่ด้วย มีต้นไม้พันปีเมโลบันนี่เซเลนเซล อ่ะฉันแพ้ใครอีกอ่ะ
จะกลับมาอีกแน่
อ่ะฉันมาแพ้อะไรอีก ฉันมาแพ้ แม่มดเป็ดอ่ะโอเคอีนาฬิกาเนี่ย จะมาแพ้ขนนกนะคะ Eternal ออกนะคะใช้เป็นแม่มดนะคะแม่มดก็มีอยู่เซตเดียวนะส่วนเซเลลี่เนี่ยใช้เป็น cool time นี่แหละนะคะเพียวฉันใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทีมเพียวรอบนี้มันแพ้อะ ต้องเปลี่ยนเป็นเพียวเลือด นี่ไง ต้องเป็นเพียวเลือดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยชิดตุ๊บเลย เอาเพียวตั้งกันบ้านนะคะ แล้วเราใช้สมบัติแบบแรงตี อีแบบแรงเนี่ยน่าจะไม่ไหวเวลาเจอเพียว เพราะว่าเพียวมันฮิวยื้อไง แต่สมบัติแบบนี้มันเน้นจบเร็วนะคะ ถูกไหม ถูกไหม ถูกเถอะ ถูกเถอะ เพียวยังอยู่นะ โอเค แต่ฝั่งเราก็อยู่แบบเยอะเลยแหละ เพียวก็ยังอยู่ยังสงสัยอยู่ อ่ะใช่ สมบัติแบบแรงเนี่ยสู้เพียวไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสมบัติแบบ cool time เยอะๆอ่ะ สมบัติแบบหวานๆเนี่ยจะสู้เพียวได้ อันนี้ดาวเยอะนะคะ สมบัติแบบแรงนะคะ ใช้ทีมเพียวตีชนะถูกไหม ถูกไหม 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 ถูกนี่
อ้อมแขนของข้าสิ
ถูก อันนี้สมบัติแบบ หวานๆนะคะ แต่หวานไม่มาก เพียวตีได้ ถูกไหม ถูกไหม ถูก เออ ฉันว่านะเพียวอ่ะมันน่าจะแพ้พวกนาฬิกา เนี่ยถ้ามันเจอนาฬิกามันน่าจะสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทีมนาฬิกาเอานาฬิกาไปตี ถูกไหม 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 ถูก ก็คือเราต้องเปลี่ยนสมบัตินะคะในการตีกัน เนี่ยไม่มีนาฬิกาเอาเพียวไปตี ถูกไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้ เฮ้ยมันมีทีมแล้ว มันลงตัวแล้ว นี่ไม่มีนาฬิกานะคะ เพียวไป ได้ไหม ถูกต้องเลย อันดับสามสิบสามแล้วคืออะไร อืม โอเค ฉันตีให้หมดเลยแล้วกันนะคะ ฉันสามารถขึ้นแกรนหนึ่งได้เลยล่ะ นะคะ ขอไต่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อ่ะ สมบัติแบบแรง เจอเพียวเลย ถูกไหม ชนะไหม ชนะปะวะ เฮ้ย ชนะ แปลว่าคอนเซปต์ฉันถูกนะคะ
มาสู่อ้อมแขนของข้าสิ
อ่ะ ถ้าเจอนาฬิกาเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นแม่มดที่เป็นนาฬิกา นะคะ ใช่ไหม ใช่
โชคชะตาได้ออกผลของมันแล้ว
เฮ้ยแกหนึ่งแล้วถูกไหม Oh my god อ้าว elite อ้าว เดี๋ยวนะ <laughs> อันดับสูงสุดมีแค่ elite หนึ่งฉัน ฉันไม่มีแกนหนึ่งให้ไต่ขึ้นไปนะคะ อ่ะ สมบัติแบบนี้ ใช้แม่มด นาฬิกา อ่ะ เจิง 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 เฮ้ย ฉันได้ข้อสรุปจริงๆละ อ่ะ ไม่มีนาฬิกาใช้เพียว เฮ้ย มันดีเลยล่ะ มันดีเลยล่ะ นี่ อ่ะ ไม่มีนาฬิกานะคะ เพียว มันดีเลยล่ะ เลยล่ะ ไม่มีนาฬิกา ชนะปะวะ เฮ้ยชนะ มันดีเลยล่ะ ไม่มีนาฬิกาอีกแล้ว ก็เพียว เลยล่ะ จู่ๆเพียวก็กลับมาติด meta หรอ ไม่มีนาฬิกา ไป แพ้ปะวะ ชนะอยู่
ทีนี้เจ้าก็คงจะเข้าใจความมืดแล้วสินะ
ยังชนะอยู่เลย อ่ะ มีนาฬิกานะคะ ก็เป็นแม่มดนาฬิกาไป เอาแพ้ เอาเออเอาเอาผิดพลาดทางเทคนิคบ้างนะคะ
ข้าไม่มี
เออช่างมันเถอะ ฉันไม่พยายามหาคำตอบแล้วนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ มันจะมีแพ้มีชนะแบบนี้แหละ คือมันไม่มีอะไรที่มันถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อ่ะรอบนี้ชนะไหม ชนะเถอะ เอา
แล้วข้า
อ่ะ มีนะคะ อันนี้มีนาฬิกานะ แล้วชีใช้เป็นหีบด้วย อันนี้น่ากลัวเลยล่ะ ฉันใช้อะไรแก้วะ ใช้สมบัติแบบแรงปะ ลืมวะ แบบไหนวะ ฉันลืมอ่ะ
ฤดูใบไม้ผลิอันเจิดจ้าจะกลับมาอีกครั้ง
อีหีบเป็ดเนี่ย ฉันลืมนะคะ เอ่อเดี๋ยวก่อน นึกก่อน เหมือนจะเป็น Eternal Sugar นะคะ เฮ้ย ฉันแพ้
ความสิ้นหวังเลยเหรอ
ฉันแพ้ทีมแบบเกาอเมริกาฉันเริ่มแพ้แล้วนะคะ เอาเป็นว่าฉันขอสรุปสั้นๆว่าสองทีมนี้คือจึ้งเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหีบกับเป็ดนะ สมบัติแบบนี้เลยนะคะ เป็ดหีบนาฬิกา แล้วก็จะมีทีมเพียวด้วยนะ น่าสนใจมากที่เพียวกลับมาเล่นได้ด้วย ก็จะมีสมบัติเหมือนเดิมเลย เป็ดหีบนาฬิกานะคะ แล้วก็ใช้เป็นน้องเยตินะคะเอ่อท็อปปิ้งเนี่ย ไอตัวต้นไม้เนี่ยก็เป็นเลือดเหมือนเดิมนะคะ จากคลิปก่อนๆที่ดิฉันแนะนำไปเนาะอ่ะเดี๋ยวจะเปิดคร่าวๆให้ดูนะคะว่า option เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องเยติก็เหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้อ่ะไล่ให้ดูไปนะคะทีละอันแบบนี้นะคะ แม่มดเนี่ยเราแนะนำไปแล้ว ส่วนเซลิลี่เนี่ยดิฉันจะใช้เป็น cool time นะคะอ่ะภาพรวมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนเพียวเนี่ยฉันใช้เป็นเลือดนะคะอ่ะบิสกิตเป็นแบบนี้นี่นะคะ เน้นแบบนี้เอฟเฟกรวมเนี่ยลดความเสียหายต้อง ห้าสิบ นะ แล้วก็จะเหลือ Silent Salt นะคะ เป็น cool time ล้วนนะคะอ่ะภาพรวมแบบนี้นะคะนี่ พักเฉย อะไรประมาณนี้นะคะ เมโลก็แบบนี้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ อะไรประมาณนี้นะ เพิ่ม buff time ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือได้แล้วนะคะเมโลสองทีมนี้นะคะที่ฉันรู้สึกว่ามันดีนะคะ แล้วก็จากที่ลองดูเนี่ย ถ้าเราเจอทีมที่มันโถม damage จริงๆเนี่ย ใช้ทีมเพียว แต่ถ้าทีมไหนที่มันไม่ได้โถม damage มันเน้นแบบออก skill รัวๆเนี่ย ใช้ทีมเมโลนะคะสำหรับการลองเล่นแม่มดแห่งความมืดวันแรกนะคะ
ความแม่มด
ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาเป็นว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนทีมในอนาคตนะ ถือว่าให้คลิปนี้เป็นแนวทางเริ่มต้นก่อนนะคะ อาจจะไม่ใช่ meta แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะแบบมีการเปลี่ยนใช้ตัวละครนู้นตัวละครนี้มาแทนเนาะ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าดิฉันก็ทดลองมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ ถ้าใครกดไลค์ขอให้ไม่หลุด rate แม่มดแห่งความมืดนะคะ แม่มดแห่งความมืดออกมาก่อนการันตีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละ บาย
A few moments later.
ขนนกดาวเยอะยายคนนี้ ต้องเจอทีมนี้ ยายคนนี้ฉันฉันเห็นหลายรอบแล้วยายคนเนี้ย นี่เห็นไหม ฉันมองออกแล้วล่ะ
ชนะอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ยายคนนี้ขนนกไม่มีนาฬิกาให้เพียว ถูกไหม อืม นี่ มองออกว่า
สู่ปลายทาง
ยายคนนี้คือ ตั้งทีมอ่อมมา
โชคชะตาได้ออกผลของมันแล้ว
อ้าวทำไมมันอ่อมเยอะจังอะ ก็ขอบคุณนะคะ
สดชื่นเหลือเกิน
อ่ะแล้ว จีคนนี้ เอ่อ สมบัติแบบนี้ คือมันมีโอกาสที่ฉันจะแพ้นะ แต่ฉันไม่รู้ว่าใช้ทีมอะไรอ่ะ ใช้เพียวแล้วกัน อืมโอเคฉันชนะ
ชนะ
นะคะ นี่ยายคนนี้ เจอกันอีกแล้วยายคนนี้ยายดาวตันเนี่ย แล้วก็ขนนกกับนกหวีดเนี่ยยายคนนี้ต้อง เดี๋ยวนะ เอ่อต้องเป็นอันนี้ปะต้องเป็นทีมแม่มดอันนี้ ใช่ไหม อ้าวไม่เหรอ คนละคนเหรอ
นี่คือครั้งสุดท้ายของข้า
ยายคนนี้คือยายคนจีนอะ เดี๋ยวก่อนหรือว่ามันฟุกวะ เพราะว่าฉันเจอชีบ่อยนะ ฉันว่าฉันเจอชีบ่อยนะ อ่าอันนี้ลองเป็นเพียว เพียว อ่าชนะยายคนนี้ เดี๋ยวก่อน ฉัน ฉันใช้ทีมนี้อ่ะอีกรอบหนึ่งอ่ะฉันแพ้ว่ะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะทำให้เห็นอีกครั้ง
ยายคนจีนเนี่ย skin สีทองเนี่ย ทำไมฉันเจอแบบนี้เยอะจังอ่ะคืออะไรอ่ะ
ขอสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัย
มันแปลกๆนะ เออเหมือนบอทอ่ะคืออะไรอ่ะ
เหลือเพียงความเงียบสงัด
ยายคนนี้อีกแล้ว อ่ะฉันใช้ฉันใช้เพียวได้ไหมเนี่ย ยายคนจีนเนี่ย ฉันแพ้ชีหมดเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ละ
ความมืดมิดวันหายไป
เนี่ยยายคนจีนคนเนี้ยเดี๋ยวก่อน คือฉันตั้งการบ้านไว้เป็นเพียวเนี่ยแล้วยายคนจีนคนนี้มาตีฉันบ่อยมากเลยนะเนี่ย มาตีฉันอีกแล้วเนี่ยคือเหมือนฉันตีอยู่กับชีสองคนอะตอนนั้น <laughs> นี่ฮาว ไฮนี่ฮาว แล้วฉันแพ้ชีวะคืออะไร
มืดมิดวันหายไป
โยดเดี๋ยวนี้ยายคนจีนนี่อีกแล้ว เออ เจอมึงตลอดเลยเนาะโอเคใช้ทีมนี้ เนี่ยฉันชนะบางทีฉันก็ชนะนะ
มาสู่อ้อมแขนของข้าสิ
แล้วฉันก็จะได้สิบห้าถ้วย แต่บางทีฉันก็แพ้ชี นะคะ อ่ะอันนี้ แบบแรงใช้เพียว ถูกไหมถูก อ่ะรอบนี้ฉันจะเจอชิงไหม โอเคอันนี้ใช้เป็นอันนี้แม่มดเมลโล่ ถูกไหม ชนะ
ความมืดจะแผ่ขยายออกไป
เฮ้ยแต้มฉันเริ่มละ ยายคนนี้นี่คือแบบไม่ใช่คนจีนอะ แล้วสมบัติแบบนี้ใช้เพียวสิ ได้ไหม ชนะ
สดชื่นเหลือเกิน
นะคะ แต่ถ้าเจอยายคนจีนคนนั้นนะต้องใช้ทีมเมลโลไม่รู้ทำไมนะ ไม่รู้ทำไมนะคะใช้เพียวแล้วไม่ชนะอย่าแพ้เยอะนะ อย่าแพ้เยอะ ไป
สู่เงา
ห้ามแพ้เยอะ ห้ามแพ้เยอะห้ามแพ้เยอะเด็ดขาด โอเค
สู่ปลายทาง
ได้สามถ้วยน้อยมาก โอเครอบนี้ รอบนี้ฉันว่าฉันลองใช้ทีมแม่มดแมลโล อ่ะชนะเหมือนกัน
สงบนิ่งเพื่อไว้อาลัย
อ่ะสองพันเก้า สองพันเก้า อีกร้อยถ้วย อันนี้สมบัติแบบนี้ใช้เป็น แม่มดแมลโล ได้ไหม ได้ชนะ
มาสู่อ้อมแขนของข้าสิ
สองถ้วย อ่ะอันนี้ทีมแกนหนึ่งขอปั๊มแต้มนะคะใช้เอ่อ เพียว ชนะชนะชนะ โอเคขอบคุณนะคะได้แต้มแล้วยี่สิบเลย
ความมืดจะแผ่ขยายออกไป
อันนี้ก็เพียว ขอแค่ขึ้นแกนหนึ่งแล้วจบเลยจะไม่เล่นแล้วนะคะ
การไว้อาลัยเพียงเท่านี้
คือจะเอาภาพนะคะแล้วก็จะเอาเพชรด้วยนะคะไม่เอาแกนหนึ่งมาให้ฉันปั๊มแต้มเลยเอาแต่บอทมาให้ฉันปั๊มแต้มนะคะ
เริ่มเดินทางอีกครั้ง
คืออะไร อันนี้สมบัติแบบแบบ ไม่มีขนนกอะ อ่ะเราใช้เป็นแม่มดแมลโล
ความมืดจะแผ่ขยายออกไป
อันนี้มีขนนกนะคะเพียว อ่ะถูก โอ้ยคือมันจึ้งมาก บอทอีกละ ทำไมถึงมีบอทอะ ไม่เข้าใจ อันนี้แม่มดแมลโล เอาแล้วฉันไม่เจอชีคนจีนแล้วว่าเฮ้ยฉันเจอแกหนึ่งแล้ว
ใจความมืดแล้วสินะ
อีนี่คือยายคนจีน ยายคนจีนคนนี้เดี๋ยวก่อน ขอชนะเถอะ โอ้ยแพ้
เหมือนตากำลังจะปิดลงแล้ว
แม่งลบห้าถ้วย กูไปตีบอทตั้งนาน จะบ้าตายอ่ะเจอคนละ ขอชนะได้เถอะ เอามาแพ้อะไรมันเสียแต้มดอ ไม่เอาขอชนะ มันเหมือนมันแกล้งชนะเกมอ่ะฉันว่ามันไม่ได้ให้แบบ
สดชื่นเหลือเกิน
ให้แต้มฟรีละ คือมันมาแกล้งฉันละแบบเนี้ย ก่อนอันนี้คือฉันเจอกับบอทเพราะอะไรคะ
โชคชะตาได้ออกผลของมันแล้ว
อ่ะฉันได้แต้มคืนละ โอเคฉันขอชนะทีมนี้นะคะใช้เพียว ใช้เพียว อ่ะชนะ เฮ้ยยี่สิบสี่ โอ้ my god ขาดอีกประมาณสิบสองโอ้ my god เพียว เพียว แย่คนจีนนี่คือเดี๋ยวก่อนโอเคฉันไม่ตีหล่อนละฉันไม่ตีหล่อนละฉันไม่ตีคนอื่นอะ ฉันไม่ตีเธอแล้วฉันไม่ยุ่งกับเธอแล้ว
โชคชะตาได้ออกผลของมันแล้ว
นะคะ หนีห่าวเหล่ากงฉันไปแล้ว ตีคนอื่นดีกว่า อ่าได้สิบสองขึ้นยัง
มาสู่อ้อมแขนของข้าสิ
โอ้ยขาดอีกเก้าโอ้ย เร็ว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 อ่ะตีคนนี้ก็ได้ เพียวเพียวเพียวชนะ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  ชนะถูกต้อง
โชคชะตาได้ออกผลของมันแล้ว
ขึ้นยังขึ้นยัง นี่นะคะขึ้น Grand Master หนึ่งนะคะแบบลูกคุณหนูเลย ด้วยสองทีมนี้แหละนะคะที่แนะนำไปนะคะอเมริกาฉันพอใจแล้วฉันไม่ทำละพอเหนื่อย